มองได้สวัสดี
อยากได้แว่นสักตัว ร้านนี้เด่นเรื่องอะไร ไหนว่ามาซิ
ได้ค่ะ ทางร้านเรานะคะมีประกันเคลมเลนส์ให้ฟรีค่ะ หากค่าสายตาของลูกค้าเพิ่มขึ้น 2 step หรือว่าใส่แล้วไม่สบายตาภายในระยะเวลา 1 ปีนะคะ ลูกค้าสามารถมาเปลี่ยนเลนส์ฟรีได้เลยนะคะ
มันจะดีขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนขอดูราคาสิ แล้วถ้าเป็นเลนส์ตัวนี้ล่ะ ยังเคลมให้ฟรีอยู่ไหม
เคลมฟรีค่ะ
เคลมฟรีจริงเหรอ
จริงค่ะ
มีอยู่1,000อะ
อ๋อ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเรื่องนี้ เพราะว่ากรอบแว่นร้านเราราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 990 บาทค่ะ แถมฟรีเลนส์ multi-coat ย่อบางไปเลยนะคะ ปกติเลนส์นี้จะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ เชิญทางนี้ได้เลยนะคะ
วัดตา วัดตาละเอียด คุยกับนักทัศนมาตร วัดความห่างตา วัดเซ็นเตอร์ตา แบงค์เทามีทอน
แว่นลูกค้าเสร็จแล้วนะคะ
เร็ว
เชิญลองได้เลยนะคะ
เป็นไง ชัด เห็นยันริ้วรอยบนใบหน้า มุมมองเปลี่ยน โลกเปลี่ยน นอกจากประกันค่าสายตาแล้ว ร้านเรายังมีประกันอุบัติเหตุและสูญหาย และบริการสุดพิเศษต่างๆ อีกมากมาย สามารถเข้ามาใช้สิทธิ์วัดตาฟรี อัปเดตค่าสายตา เพื่อเปลี่ยนเลนส์ฟรีได้ มองชัดมองดีต้องมองเด้